อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาอากีดะห์เป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับหลักศรัทธาของอัลอิสลามนั่นเองนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดนะครับอัสมะวะเตาฮีดเรื่องเตาฮีดอัสมะนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับตั้งใจเรียนนะครับจากเนื้อหาต่างๆนะครับครูสังเกตว่าในวิดีโอ YouTube ที่ครูอัดไปเนี่ยนักเรียนป .6 เนี่ยนะครับดูของครูน้อยมากนะครับ มันเป็นบทเรียนนะครับนักเรียนอย่าเบื่อนะครับเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะครับอ้าว ก่อนที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดอัสมะนะครับอยากให้นักเรียนอ่านดุอาพร้อมกับครูนะครับเพราะเพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะอะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนา บิลคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อ้าวนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเตาฮีดอัสมะกันนะครับ เตาฮีดเนี่ยเราย้อนก่อนนะครับว่าเตาฮีดแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน1เขาเรียกว่าเตาฮีด รูบูบิยะห์รูบูบิยะห์คืออะไรครับก็คือกูอธิบายแรกก็คือเตาฮีดรูบูบิยะห์คืออัลลอฮ์สร้างโลกนี้ปกครองโลกนี้ นะครับมีอำนาจในโลกนี้เขาเรียกว่าเตาฮีดรูบูบิยะห์หลักฐานของเตาฮีดรูบูบิยะห์นะครับก็คือในซูเราะห์ฟาติฮะห์นั่นก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์นะครับพระเจ้าแห่งสากลโลก ต่อไปเขาเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮิยะห์ เตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คือนะครับเราต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องเดียวนะครับไม่กราบไหว้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์และเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับหลักฐานของเตาฮีดอูลูฮิยะห์ก็คือกล่าวในซูเราะห์ฟาติฮะห์เหมือนกันนะครับในซูเราะห์ที่ว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นนะครับที่เรา ทำการกราบไหว้และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความสงเคราะห์3เขาเรียกว่าเตาฮีดอัสมะวะซิฟาตนะครับวันนี้ครูจะอธิบายเตาฮีดอัสมะก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะอธิบายคำว่าเตาฮีดวะซิฟาตอ้าวเรามาดูความหมายของเตาฮีดอัสมะก่อนนะครับ เตาฮีดอัสมะคืออะไรครับก็คือการศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีพระนามที่สวยงามนะครับอันหมายความว่าเตาฮีดอัสมะก็คือ ศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีพระนามที่สวยงามที่เราเรียกว่าอัลอัสมาอุลฮุสนานั่นเองนะครับ ที่เราสามารถในการที่จะดูได้ใน กุรอานเล่มใหญ่นะครับหน้าแรกมันจะมีเส้นแดงๆนะครับมีตารางให้นักเรียนดูนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่านามชื่อของอัลลอฮ์99พระนามซึ่งที่สวยงามนะครับนักเรียนสามารถในการที่จะไปดูได้ในอัลกุรอานเล่มใหญ่ นะครับและ2นามชื่อของอัลลอฮ์มีอยู่99พระนามนามชื่อของอัลลอฮ์มีอยู่99พระนามนะครับจะไม่มี100หรือว่า200และก็ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนนามชื่อของอัลลอฮ์ได้นั่นเองนะครับต่อไปนามชื่อของอัลลอฮ์ถูกกล่าวในอัลกุรอานและหะดีษนะครับนามชื่อของอัลลอฮ์เนี่ยถูกกล่าวในอัลกุรอานและหะดีษสามารถในการที่จะไปดูได้ ประการที่4หลักฐานเตาฮีดอัสมาก็คืออัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮ์ทรงเมตตากรุณาปานีเสมอจำไว้นะครับหลักฐานเตาฮีดอัสมาก็คืออัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮ์ทรงเมตตากรุณาปานีเสมอเตาฮีดอัสมาเนี่ยครับ99พระนามนะครับเราสามารถในการที่จะ ท่องเป็นดุอาได้ นะครับหลังละหมาดเช่นอัลเราะห์มาอัลเราะฮีอัลมาลิกุลกุดดูสุสสลามนักเรียนสามารถในการที่จะขอเป็นดุอาได้หลังละหมาด และท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตามนะครับที่สามารถในการที่จะท่องนะครับท่องจำนะครับนามชื่อของอัลลอฮ์99พระนามอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยจะมอบสวนสวรรค์ให้กับเขาเลยนะครับนี่ก็คือนะครับความประเสริฐของเตาฮีดอัสมานะครับเตาฮีดอัสมาคืออะไรครับก็คือการศรัทธาว่าอัลลอฮ์มีพระนามที่สวยงามนามชื่อของอัลลอฮ์มีอยู่99พระนามนั่นเองนะครับนามชื่อของอัลลอฮ์ถูกกล่าวในอัลกุรอานและอัลหะดีษ นะครับนักเรียนสามารถในการที่จะท่องได้เป็นอาซีก็ได้นะครับนักเรียนท่องนักเรียนได้ผลบุญจากอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ตอบแทนแน่นอนนะครับ อ้าว ดูนะครับนี่นามชื่อของอัลลอฮ์ที่ครูยกตัวอย่างมานะครับเป็นอายะกุรอานวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟัดอูฮู ฟัดอูฮูลาฮูนะครับ นี่ก็คือนามชื่อของอัลลอฮ์นะครับที่นักเรียนสามารถในการที่จะ ท่องเป็นนามชื่อ99พระนามได้อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟัดอูฮูบิฮานะครับฟัดอูฮูบิฮานะครับ นี่ไงอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลนะครับอะรอฟอายะห์180ว่าวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟัดอูฮูบิฮานะครับว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีนามชื่อซึ่งที่สวยงามพวกท่านทั้งหลายจงวิงวอนขอต่อนามชื่อของอัลลอฮ์นะครับนักเรียนสามารถในการที่จะท่องจำเป็นดูอาก็ได้เป็นนะซีก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์นั่นเอง นี่แหละเขาเรียกว่าเตาฮีดอัสมา นะครับอ้าวก่อนจบนะครับครูมี นะครับ ก่อนจบทุกสัปดาห์เราจะมีดูอาให้นะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นป้องกันโรคระบาดไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเรานักเรียนอ่านดูอานะครับยกมือนะครับอ่านดูอาตามครูเลยนะครับ อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกะ มินัลบารอซี วัลจูนูนี วัลยุซามิ วะมินไซยิอิลอัสกอมีอามีนยารอบบัลอาลามีนนะครับท้ายสุดวันนี้มีเพลงนะซิดที่จะมานำเสนอกับนักเรียนนะครับเป็นเพลงใหม่เพลงบิลาดูนาไทยแลนด์ประเทศของพวกเราคือประเทศไทยนั่นเองนะครับครูก็ ยังร้องเพี้ยนๆอยู่นะครับนักเรียนก็ช่วยร้องกับครูแล้วกันนะครับช่วยกันร้องนะครับ บิลาดูนาบิลาดูนาไทยแลนด์เอาเซียมุซาบิกอน هي أرضنا هي أرضنا جميعا ومسقط رؤوسنا آباؤنا وأجدادنا تساكنوا فيها من زمان بالحب والوداد والسلام والأمان بلادنا بلادنا تايلاند أو سيام سابقا هي أرضنا هي أرضنا جميعا ومسقط رؤوسنا آباؤنا وأجدادنا تساكنوا فيها من زمان بالحب والوداد والسلام والأمان นะครับเรียนไปร้องมานะครับเกี่ยวกับเพลงนะซิบิลาดูนาไทยแลนด์นะครับก็ครูขอจบสัปดาห์นี้นะครับในวิชาอากีดะห์นะครับไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์